เธอ เธอ ตายตายตาย ข่อยจะไปตลาด ข่อยฝากร้านแหน่เด้อ
จะไปกับไผตลาด
ไปกับพี่ใหญ่
นัดกันไว้แล้ว
เออ นัดกันไปแล้ว
มันมาแล้วบัด
จักหน่อย
จักหน่อย
เออ
เอา นี่บ่ผู้ที่ไปนำน่ะ
เออ ผู้นี่ล่ะ รอดบ่น้อนี่เนาะ ซีซั่นนี้ฉันจะรอดไหม
ว่าได้ไปดอกมื้อนี่ รถดีๆ ห้างย้อนมันนี่ล่ะ ว่ารถแรง
ฮะ
บ่ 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 โอ้ย ไปเลย ผมไปถามหาถามหลังเลยเว้ย